ความตาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาไอ
มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียว แต่ความรัก
ลองเป็นพ่อค้าขายพวก
มันฆ่าเราไปเรื่อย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 
ตัวใน Toilet Tower Defense ดูนะครับว่ามันจะ
จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
รวยหรือว่าจะโดนบิดแบบควยไม่ใช่ โดนบิดนะครับนะ ผมก็จะมาขายตัวนี้นะครับ ก็ มาดูกันว่าจะขายออกไหมก็ เอ้ย เพื่อนมา ขายวะเนี่ย ไอดอนคาว ขายวะ โอเค ผมก็ มาหาลูกค้าการ พิมพ์ในกลุ่มนะครับ Toilet Tower Defense ซื้อขายนะครับ ก็ หาตัวไปสักพักหนึ่งก็มีคนนะฮะ มีคนสนใจเพราะผมขายตัวซ้ำเพราะว่า ผมจะได้เก็บตัวแบบเหลือไว้ใช้ครับ
ตาทั้งสองมองเจ้า
ทีวีเติมผมจะขายสัก
ในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่
แปดสิบห้าแล้วกัน เพราะว่า น่าจะได้อยู่ เห็นไหมครับก็มีคนทักมาคุยกันแล้วก็
แต่มื้อนี้บ่ รู้เป็นมื้อสุดท้าย
เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่เอ้ยเดี๋ยวผมเร่ง
หรื
speed วิดีโอให้นะครับ
อบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตห่วมหวังตั้งโต เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็รู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ
โอเคนะครับหลังจากไอ้เมื่อวาน้
เจ้า ไว
ผมขายออกไปแล้วนะครับสอง
สุดท้ายก็ยื้อ
เฮ้ยผมเออผมขายออกไปแล้ว นี่ผมก็จะมาเปลี่ยนให้มันแบบดูน่า
ได้
จากไปบ่บอกบ่กล่าว
สนใจขึ้นนะครับแต่คนจะได้จะซื้อเยอะ
บ่เป็นหยัง
โอเค โอเคนะครับ ผมก็จะไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับก็
บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า
เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่าไอ้ที่ผมขายไปได้นะครับว่า
บ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่
มีอะไรบ้างที่ผมขายไปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอ้ย ชื่อใครเนี่ยลบ
มีความสุขกับปัจจุบัน
โอเค เดี๋ยวผมก็ขอโพสต์อีก
มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าของ
ก็สักกลุ่มแบบละกัน
มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมขายตัวอะไรออกไปนะครับเมื่อวานนะครับ มันก็เดี๋ยวผมให้ดูครับ เนี่ยมันก็จะเป็น ตัว ถ้าเรียกว่า เขาเอาตัวตัว jetpack นะครับ
เอาไว้ส่ำใดบ่อาจ
เขาตัว jetpack ก็ จ่ายไปแล้วครับที่สองบาท แล้วก็อีก
ของนาฬิกา
คนนึงเอาตัว
เบิ่งสายตาเจ้าก็รู
ฟักทองฟาร์มนะครับ ก็ยี่สิบ้บาทนะครับ
ว่ากำลัง
ก็ ถือว่าไปได้ดีนะฮะผมนี่ผม ขายคร่าวๆนะครับ อันต่อไปโอเคนะครับ ก็ลืมอัดคลิปนะครับขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ขายออกไปอีกละ หนึ่งร้อยบาท นะครับ ก็ผมเป็นขายเป็นตัว Titan Camera นะครับ ผมจะขายถูกหน่อยเพราะว่า ต้นทุนมันศูนย์บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ทักมานะครับ ขายถูกครับ นี่เขาก็ได้มาหนึ่งร้อยบาท ต้นทุนศูนย์บาทจะไปอะไรมาก ผมเขาเอาตัวตัวอะไรบ้างวะ ตัวไอ้สร้างกำแพงอะ ที วีไซแอนนะครับ กับคาเมล่าเออขายอยู่พอดีเลย เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่ม นะครับ ก็ อาชีพนี้ถามว่าเออมันหารายได้ก็ เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ ใช้คำว่าเยอะอยู่แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ ผมก็ จะลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ว่ามันจะ ได้ไหม
โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคน
โอ้โห ของไม่ได้ เกมยังกลัวเลย โอ้ยกลัว ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากอุดหนุนผมหรือว่าอยากซื้อตัวผมก็ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ในใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไปละ บายครับ